ที่คืนเงินได้เซ็นอะยังเล่นได้อยู่ใช่ไหม
ฝั่งจีนค่ะตอนนี้ พี่ซีนุนิวกำลังดูคอมเมนต์อยู่
ไอ้
ซื้อเพิ่มก่อน
ไอ้
หวังจบไลฟ์ยังเล่นได้อยู่ไหมคะหรือว่าซื้อเฉพาะแค่
มีอะไรรีบคอมเมนต์เข้ามาค่ะ
นี่ไอ้
ไลฟ์สด
ฝั่งจีน
ครับ
ตอนนี้พี่ซีนุนิวกำลังดูคอมเมนต์อยู่
อ่านไม่ทันอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Love you ไม่มีคนให้ดอกกุหลาบเลยฮะ
ใช่นะคะ
加油
ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังดูคอมเมนต์อยู่นะคะ
ใช่อยู่
สู้ๆนะ
ก็นะคะขอย้ำกันอีกรอบนะคะ 10,000 ก้อนนะคะ
เธออ้าย
สามารถปลดล็อกกิจกรรมได้นะคะ LED Screen ที่
เราซื้อไปแล้ว 3 อัน
กรุงเทพมหาน
เร็วมาก
น่าจะมีลุ้นอยู่ 3
ครนะคะ
เร็วมาก
อัน อันอื่นเราค่อยไปซื้อรอบหน้า
เราจะมีการขึ้นภาพ
ไปขายก่อน
พี่ซีแล้วก็หนูนิวแต่จะเป็นภาพอะไร
อะไรนะ
ไปหาขายเขาก่อน
นั้นเนี่ย
ผมสามารถ
ต้องมาลุ้นกันไปนะคะเมื่อครบ
เรามาซื้อใหม่
ฉันก็ไม่รู้จะขายใครเหมือนกัน
10,000 ก้อน
หมายท่าหมายท่า
ทุกคนก็ซื้อหมดอะ
ฉันแบบโอเคฉันก็หาไม่ได้เหมือนกันนะฉัน
ในถ้า ผมกดเลย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนี่
ว่าจะกดซื้อเอง
อ๋อพี่ซีอยากกดซื้อเองนะคะทุกคน
จ่ายตังค์นะ
กดซื้อเอง
เดี๋ยวพี่ซีจะเป็น top spender นะคะ เพื่อที่จะได้ไปขอลายเซ็นหนูนิวในงาน
โอ้ยแปลกน่าสนใจนะว่าสมมติเราเป็น top spender เราเป็นชื่อซีพฤกษ์
เฮ้ย
ทุกคนต้องแข่ง top spender กับคุณซีพฤกษ์แล้วนะคะ
เปลี่ยนที่นั่งเลยค่ะเปลี่ยนที่นั่ง
ตอนนี้คุณซีพฤกษ์จะเป็น top spender เองแล้วนะคะ
เขาไม่ยอมว่ะ
อุ้ยเขาไม่ยอมอ่ะเขาจะเป็น
เขาไม่ยอมว่ะ
top spender อย่ายอมคุณ
top spender
เขาจะเป็นบ้านเบสเขาจะเป็น
ซีพฤกษ์นะ
เขาจะเป็น top spender
บ้านเบส
ยอมยอม
ให้ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ซี
สละให้เลยให้อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
มันไม่แปลกใช่ไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลก
หรอ
แฟนๆบอกมาแล้วว่าไม่แปลกพี่ซี กดเลยไหม
โอ๊ย
กดเลยไหม
ไม่ได้พี่ยัง top spender อันดับหนึ่ง โอ้ยก็ได้
อันนี้แอบคิดนะแบบสมมุติว่าน้องทำงานเดี่ยวใช่ไหมแล้วก็มีงานแล้วก็เราเป็นซีพฤกษ์แล้วเราไป
เฮ้ย หรอ
ร่วมแบบนั่งดูแบบ
อืม
มันก็ดูแบบตื่นเต้นดีนะ
ทุกคนมีคู่แข่งแล้วค่ะ คู่แข่งอันดับหนึ่งมาแล้วค่ะ
มาเลยยอมค่ะยอม
คู่แข่งไม่ใช่ใครที่ไหน
ยอมค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าเท่าไหร่จะได้ไม่ซื้อถึง
ยอดแค่ 3,500 ก้อนเท่านั้นนะคะ
แต่โฟร์ซีซั่นนี่ไม่เอานะ
ยอมยอม
ก็จะได้ปลดล็อกตัว LED screen แล้วเดี๋ยวสามารถแจ้งแฟนๆได้เลย
สู้ไม่ได้แน่นอนสู้ไม่ได้จ้า
ได้ครับทุกคนตอนนี้ยอดขายขาดอีก 3,500 ก้อนนะครับ จะครบ 10,000 แล้ว
รีบซื้อเลยรีบซื้อ
แต่จีนก็บอกว่า
3,500ก็
หายชา
还差
ชา
3500
เกิด
个สมุดเก
ซื้อรีบซื้อรีบซื้อ
เกิด
เกลือ
还差三
สั่งอีกแล้ว
ไม่ใช่เกลือ
เขาจะส่งมาให้เราแบบ
เกลือ
เกลือ
4-5 กล่องเราต้องเอากล่องไปทิ้งอีกแล้ว
ใช่ครับ现在还差3500 个
แกวันนี้เขามาส่งที่บ้านแล้วเราก็ยังไม่ได้แบบ ให้คนไปเอาเว้ย
大家买它买它
กองอยู่ที่บริษัท
我们很想看那个 LED
อุ้ย
大屏幕นะคะ
อันนั้นหมดแล้วเหรออ๋อยัง
大屏幕
ค่ะก็คือม่านกูเออตาพิงมู LED ที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งจะขึ้นภาพอะไรนั้นเนี่ยตอนนี้พี่ซีแล้วก็หนูนิวก็ยังไม่รู้นะคะอยาก
ซื้ออีกแล้ว มีส่วนลดไหม ส่วนลดได้ 20 บาท
ใช่
เห็นไหมคะ
ไม่รู้เลยครับยาก
ซื้ออีกแล้วซื้ออีกแล้วซื้ออีก
อยากรู้ไหมคะ
อยากเห็นครับผม
แล้ว
ว่าภาพอะไร
อุ้ยทำไมพี่ไม่ดูมีพิรุธจังเลยครับ
ซื้ออีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะคะทางเราก็อยากขึ้นนะคะภาพที่จะขึ้นนี้นะคะอยากเห็นว่าเป็นภาพอะไรนะคะตอนนี้ขาดอีก
อือฮึ
ขายไม่ได้ก็ไปแจก
แค่ 3,500 ก้อนใช่ไหมคะทีมงาน 3,500 ประมาณ
ประมาณ
3,500 ก้อนเท่านั้นนะคะมีเวลาซื้อกันไปเรื่อยๆจนถึงกิจกรรมจบนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนซื้อช้าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
หมด
ตัวกล่องของเรากล่องใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
จะหมด
คะ
กล่องใกล้จะหมดแล้ว
แล้ว
กล่องใกล้จะหมดแล้ว
กล่องสวยมากทุกคน
นี่ กล่องใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับกล่องเราต้องรีบซื้อนะคะสำหรับกล่อง 2 และกล่อง
โอ้น่ารักมากเลย
8 นะคะ เป็นกล่อง
อืม
Limited Edition ที่จะมีเฉพาะไลฟ์ครั้งนี้เท่านั้น
ตกใจ เปิดมาเจอหน้าตัวเองแล้วตกใจ
นี่ถ้าเปิดมาเป็นมากระลองนะ
นะคะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่สี
เสียงไม่ได้
ใส่
ตัวนี้
เสียง
ได้
เป็นกล่อง 2
ดังเกินเสียงดังเกิน
แต่ตอนนี้
แน่กล่อง Limited ด้วยค่ะ
มาก็มีเธอเธอเห็นเราร้องออกดีใจ
โอ้
มีเฉพาะไลฟ์ครั้งคือครั้งหน้าที่เราจะมีไลฟ์เนี่ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว น้องจะได้กินแล้ว
ก็จะไม่ใช่กล่อง
ก็จะเป็น
อ๋อเปลี่ยนลาย
ชิ้นต่อไป
ใช่เป็นกล่องใหม่นะคะ สำหรับคนที่อยากสะสมนะคะตัวกล่องก็สามารถรีบสะสมได้นะคะเพราะกล่องเนี่ยเหลือไม่เยอะนะคะแล้วก็สำหรับการปลดล็อก 10,000 ก้อนเนี่ยก็ขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
หาฟิลเตอร์ให้น้องก่อน หาฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์น่ารักน่ารักเลย ไปไหนอ่ะ
อ๋อไอจีใช่ไหมหัวใจดีหัวใจอ่ะ
คะทุกคนฝั่งจีนและฝั่งไทย ร่วม
แล้วหาหา
หัวใจที่น้อง
เจโย
รวมเร็ว
加油
买它
ๆอุ้ยมันไม่ได้อ่ะ
加油买它
ไม่ทาแปลว่าอะไร
หัวใจไหน
ซื้อเลย
ซื้อเลย
ไหนอ่ะ
เจโย 买它นะคะ
ไม่ทาไม่ทา
ฝั่งด้วย
ซื้อเลย
แบบนี้
ทาหน่อยละกัน
ฟิลเตอร์อยู่ไหน
น่ารักเกิน
มันไม่จับ
แก
โอเค
พูด
เรามีแต่
อ่ะ
อะไรไม่รู้
ฟิลเตอร์แบบฟิลเตอร์ไอเนี่ย
ฟุ้งฟิ้งอ่ะ
เออเรามีแต่ฟิลเตอร์
ผมใช่ไหม
ฟิลเตอร์น่ารักมันไปไหนหมดอ่ะ
ก็ซื้อเลยไงซื้อเลยซื้อเลย
เจ๊โยไม่ไม่ไม่ทา
อุ้ย
ใช่
ไม่ทา
ตอนนี้คอมเมนต์มีแต่พิมพ์มาว่าใหม่ทาใหม่ทาใหม่ทานะ
มันไปไหนหมดอ่ะ
แล้วครับ
อันนี้
อันนี้
ใช่มีใคร
ให้แชร์
ให้หนูนิวดูแล้วใช่ไหม
โอ้ยน่ารักจัง
อ๋อไม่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 เลิก
เราเลื่อนมาเรื่อยๆอะโอเคเฮ้ยมันก็น่า
อันนี้
นะคะ
รัก
อืมแปลว่าไม่ทา
ทุกคนนะคะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอแบบบอกเลยว่าภาพที่จะขึ้น LED เนี่ยจะต้องแบบเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆ
ที่หลับตา เราต้องทำเอาคลิปบ้างดีกว่า
เมื่อกี้เห็นไหมว่านาลีใหม่ครับ
ลงไอจีไป
ให้หนูนิวแนะนำ
อุ้ย
ก็ซื้อได้ทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada ครับแล้วก็
เราแบบ เทรนก็ต้องปั่นอันนี้ก็ต้องดู
在淘宝
อุ้ยเทนไม่ได้ปั่น
ไข่ก็ไม่รู้
也可以买
อืม
他的中文说得太好了น้องนิวพูดภาษาจีนได้ดีมากๆเลยทุกครั้งที่ไลฟ์ก็จะมีการชมว่าหนูนิวพูดภาษาจีนได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ซี
ชัดมาก ใช่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเป็นพิธีกรแทนพี่เมย์นั่งกันสองคน
ใช่
ไม่ได้
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
ไม่ได้
พูดเล่น
แย่งอาชีพแย่งอาชีพ
แย่งงาน
จริงๆจริงๆมีพูดภาษาจีนดีกว่าเมื่ออีกทุกคน
ใช่ใช่ใช่
นู ผมพูดได้
อุ้ยนะ
ไปเรื่อยครับพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฟิลเตอร์มันไปไหนหมดวะเนี่ย
พูดดีพูดดีนี่เห็นไหมเฮียชมแล้ว
ชอบความพยายามที่น้องแบบ
มีแต่ไดโนประทัดเนี่ย
อย่างที่บอกตอนร้องเพลงอะไม่อยากให้พูดผิดใช่อยากให้ร้องถูกพอร้องถูกมันก็จะ
อ๋อ
accent ดีอะไรเงี้ยสำเนียงมันจะดีร้องมันก็จะดีไปด้วยคนก็จะเข้าใจด้วย
มันไม่โดนอ่ะ
เออ
อุ้ยอันนี้คืออะไร
很好
ครับ
很好
ไม่เอาเลยอะไม่
โอเค
เฮ้ยโมจิน่ารักจัง
หาอะไรได้บ้างเนี่ย
อืม
ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ละคะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหตอนนี้
653 จุด
现在653.3万观看
ว้าว
ตอนนี้ก็
วันนี้ 6 ล้านกว่า6 ล้าน 5 6ล้าน5นะคะ
ล้านห้าแล้วครับ
ลงแล้วลงลงอยู่นี่แหละ
ทางฝั่งเวยป๋อ ปังมากๆเลยนะคะ
เย้
เออ
สุดยอดมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็วันนี้ไลฟ์เราก็ได้ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะต้องอาจจะให้ทางพี่เจียกับหนูนิวเนี่ย
อุ้ยน่ารัก อุ้ย จำเป็น รูปเบอร์
ฝากอะไรถึงแฟนๆอีกนะคะแล้วก็พูดถึง
ครับผม
benefit รอบสุดท้ายว่าเรามีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็น Top Spender หรือว่าการปลดล็อก10,000ก้อนนะคะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากปอยด้วยนะครับทุกคน
อืม
ปอยก็ อย่างที่บอกทั้งไลฟ์เลยครับว่าเป็นสบู่ที่ ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามีส่วนผสมของรังนก นางนกด้วยแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งตัวเลยอันนี้ผมชอบมากๆเลยครับใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ใช้ได้ทั้ง
ก็สั่นไปหมดแล้วกล้อง
ล้าง ถูตามร่างกายด้วยแล้วก็แพ็กเกจก็น่ารักมากๆครับแล้วพวกเราก็อยากให้มาร่วมกิจกรรม Top Spender กันเยอะๆนะครับแล้วก็อยากให้อุดหนุนกันถึง 10,000 ก้อนเลยเพราะพวกเราก็อยากดูจอ LED มากๆเลยครับ
ซื้อไปหลายก้อนแล้ว
จอ LED นะคะจะเป็นภาพอะไร
ใช่แล้วก็อยากให้ร่วมกิจกรรม meeting คณะด้วย50ท่านนะครับผมสามารถอุดหนุนเยอะแล้วก็
ใช่
ยังไม่หมดใช่ไหมฮะตรงนี้ก็สามารถ
ใกล้แล้วใช่ไหมคะทีมงานตัวกล่องเหลืออีกนิดนึงใช่ไหมคะ
หมดยังฮะ ได้
ตัว
ก็ถ้ายังไม่หมดนะฮะก็อยากให้สั่งต่อนี้นะครับ
ถ้าหมดเราจะไม่ได้ซื้อนะเรา
แบบ
เก็บไว้
ต้องรีบซื้อก่อน
สั่งก่อนซื้อก่อน
นะครับผมติดตามโทรศัพท์ด้วยนะครับผม
ซื้อก่อนมันจะหมด
นับเป็นแปดนะ
นับเป็นแปด
นับเป็นแปด
ใช่คือถ้าเป็นกล่อง 8ก้อนเนี่ย
อันนี้แปดก้อน
นับยอด8ก็คืออย่างเช่น
อ๋อ
10,000 ก้อน
อ้าวแสดง
เอ้า
เรามีเป้าหมายที่ 80,000 ก้อน
ว่านับเป็นก้อน
เอาเหรอ
เท่าไหร่
10,000 ก้อนใช่ไหมคะตัวกล่อง8ก็นับ8ก้อนเลยก็คือคูณ8
ตอนแรก 80 ไง
อ่
อ๋อ
อ๋อเขานับเป็น
า
อ๋อนับเป็นก้อนโอ
ก้อน
ใช่ครับ
เค
อ๋ออ๋อ
เพราะกล่องนี้ได้ภาพ
ไม่ได้นับหนึ่ง
ไม่ได้เกี่ยวกับ
โปสการ์ดด้วยเนาะ
อันนี้ใช่ไหมอันนั้นเขาบอกว่าเป็นออเดอร์
ใช่ครับผมที่เป็นสุดยอดของทางปอยนะ
ทำไมถึงบอกว่า
อ๋อไม่อันนี้ Top spender ป่ะ
รับสุดยอดรู้ไหมคะเพราะพี่ซีและ
ใช่ใช่เขาก็นับแปดก้อนเขาได้
Top spender เหรอแปด
ก็ยัง
ยังไม่
ก้อน
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเห็น
ทำได้ว่าแปดก้อนเนาะใช่แต่ว่า
ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ครับก็ฝากปอย
ไอ้สิ่งที่เป็น lucky draw อะที่เป็นไลฟ์เสร็จอะนับเป็นออเดอร์
ไปลองใช้กันดูนะฮะอยากให้ลองใช้แบบสม่ำเสมอดูนะครับผม ครับ
เธอใส่วิซีใช่ป่ะคือจะบอกว่าเรานิวเยอะมาก
นะคะเพราะฉะนั้น
อุ้ยใช่พี่ซี
ก็ขอฝากนะคะ 10,000 ก้อนและ Benefit Top Spender นะคะเล่นกันได้จนถึงวันที่
เมื่อกี้มันบังหน้าเนาะ ไม่เป็นไรจ้า
1 มิถุนายนครับ
1 มิถุนายนเลยนะคะ
ขาด 1,500 ยังขาดอีก 1,500
ทำไมหาปอยไม่เจอวะ อ๋อ
1,500 ก้อน
แล้ว
มี
ใช่ไหมคะ
ยังเจอ
แต่เองนะ
1,500แล้วทุกคนจาก 3,500นะครับผม
จะถึงแล้ว
เร็วมาก
จะถึงแล้วครับโหนี่
เร็วมาก
สั่งซื้อใหม่ก่อนซื้อใหม่ก่อน
ช็อปได้ถึงตั้งวันที่1 มิถุนายน
กำลังคิดอยู่กันว่า
ไม่คือมันมีสองอันอันถ้าซื้อซื้อจะได้
วันนี้วันเดียวก็จะครบ 10,000 เออ
ขาด 1,000 แล้ว
ถ้าซื้อในไลน์อ่ะจะได้
ขาด 1,000 แล้ว
500
แปลว่ามีคนหนึ่งกดไป500เลยฮะ
ใช่
หมดแล้วเหรอ
还差
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครบแล้วเหรอ
一千个啊，
พันจะครบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอะซื้อให้ครบซื้อ
快到
ซื้อก่อนซื้อก่อน
ให้ครบเดี๋ยวซื้อให้ครบ
1 万个了。
หรือว่าจะเป็น อ๋อ
กดแล้วกดแล้วกำลัง
หรือว่าขาดอีกแล้ว 500 ก้อน
เฮ้ยกดแล้ว
กดแล้ว
อยู่
ลุ้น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 
500
เพราะว่าฝั่งไทยก็นับไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นฝั่งจีนและไทยนับรวมกัน
ฝั่งไทยก็นับไปด้วยใช่
กดแล้วนะกด
นะคะ
ใช่
แล้วกัน
ก้อน
กดไปแล้วมันสามรอบแล้ว
เมื่อกี้ 1,500บอกว่าเหลือ 1,100เนี่ย
กดอีกกดอีก
ไม่เมื่อกี้กดไปเอง
คือฝั่งไทยเนี่ยไปบวกไปอีก500ไง
อ๋อคือจริงแล้วจากตรงนี้ 500 ค่ะ
มันลดมาทีละ 20 บาท
500เลยเหรอ 500
ทุกคนนะคะขาดอีกแค่ 1,000 เดียวฝั่งจีนบอกว่าฝั่งจีนกำลังบอกว่าทุกคนกำลังรีบไปซื้ออยู่นะคะตอนนี้ฝั่งจีนเดี๋ยว
ใส่ไปแล้ว
ใช่ครับใน Lazada ใน
เหลืออีกนิดนึง
ให้หนูนิวเป็นคนถือเลย
Shopee
เกือบ
ใน
ดีกว่า
แล้วเกือบแล้ว
เป๋าเป่านะครับผม
อีกแค่นิดเดียว
มีใครอ่าน
ใกล้แล้ว
เท่านั้น
ขาดอีกกี่ก้อนนะ
ใกล้แล้ว
嗯，
เขาบอกว่า 1,000ป่ะ
还差1000 个，因为了
1,000 ก้อนเหรอ
ใช่ใช่ประมาณพันเพราะมัน1,500มันมา 500เมื่อกี้แล้วก็
还差1000个，快到
อ๋อแล้วมันมานี่
ใกล้แล้ว
快到1
เออ
ตื่นเต้น
万了。
หวีแต่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวปิดไลฟ์ปุ๊บคือเตรียมลุกไปบอกดีไซเนอร์แล้วนะ
ไปขายให้
บอกกราฟิกแล้วว่าให้เริ่มดีไซน์ได้เลย ใช่ไหมเราเลือกลูกกันไว้แล้วแต่จะเป็นลูกอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ซื้อไปแล้วอะ
เดี๋ยวละ
8ก้อนแล้ว
ซื้อไป
ไม่ได้ซื้ออันใหญ่ซื้ออันเล็กไป
对，你一块我一块
ว่าอะไร
แกบอกเหรอ
ก็แบบว่า
สาบาน
คุณก้อนหนึ่งผมก้อนหนึ่ง
ไม่มันคือเพื่อน
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
คนละก้อนครับผม
คนละก้อน
เอ้ ย
คนละก้อนสองก้อน
แบ่งกัน
บอกแค่ว่าอยู่แถวไหนพอแบบแค่บอกว่า
云海加油
ไอ้หนึ่งก้อนอันนี้ก็นับใช่ปะ
ถนนตรงพระรามเออแล้วก็วาง
云海加油！
ถ้าเกิดว่ามันหมดเซตอย่างเงี้ย
大家快点打字过来！现在我们的
สู้
อืม
玲玲在念你们的评论哈。
ไม่กล้าหรอก
รอบหน้าว่าคนน่าจะเยอะอยู่
โอเคนะคะฝั่งไทยนะคะสามารถรัวคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
เข้าใจเราเข้าใจเราก็เป็น
จะกดส่งสติกเกอร์ให้ตัวเองแล้วตอนนี้
เมื่อยใช่ไหม เออ
ก็บอก
ตอนนี้นะคะเฮียกำลังใช้โทรศัพท์กดไลค์นะคะ
ก็บอกก็บอกไปว่าก็บอกไปว่า อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ในไลฟ์เรายุ่งมากเลยแบบเราถามมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
来中国玩吧我们
ว่าแกเราไม่มีเวลาเลย
很想跟你们见面นะ
เพื่อมาครั้งหน้าเหรอ
ใช่
เพราะว่าอะไรนะ
ไม่ก็อย่าเพิ่งบอกเลยบอกแบบหลังจบเลย
อยากได้เจอ อืม
เจอ
ใช่เพราะว่าเรายัง
你们快点评论过来。
ไม่เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับชาวจีนเท่าไหร่เลยครับส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
เจอกันในทวิตเตอร์มากกว่า
อืม
ต้องเก็บตังค์แล้วไหม
ก็
ต้องเก็บตังค์ไปกินแล้ว
หมายท่าหมายท่า
มีท่ามีท่า
他他这个撒娇，我要回去买1000个，1000个我包了，可以吗？
主持人自己要是吗？
我要了1000个，可以吗？
主持人自己买。我们就在算吧，马上看吧。
อีกแบบอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ทางทีมงานหลังบ้านกำลังดูยอดอัปเดตแบบ
轮กันอยู่
real time เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ายอด 10,000 ก้อนจะปลดล็อกกันยังไง
多少了？
เขานับแล้วเขานับ
ตอนนี้หลังบ้านเข้มข้นมากเลยอะ
อะไร อะไรนะฮะ
ว่าน่าจะกดรอแล้วมั้ง
ตอนหลังบ้านกำลังแบบลุ้นกันมาก
ไม่ดูเขานั่งเขียนอยู่
เพราะว่าทุกคนคือเตรียมภาพ LED เพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆอยากที่จะแบบเซอร์ไพรส์
ครบแล้วปะครบแล้วปะ
อืม
พี่ซีแล้วก็หนูนิวด้วยนะคะ
ไม่รู้เขาเขียนอยู่ไม่รู้ว่า
ว่าเป็น
รอชม
ครบยัง
เซอร์ไพรส์จาก
เลยนะถ้ามีโอกาส
Poyd Skin
นี่เขาเขียนยอดอยู่
อืมใกล้แล้วมั้งใกล้แล้ว
มีคริสด้วยมีฝากคริส
กอบแก๊บกอบแก๊บจริงๆตรงนี้ น่ารักน่ารักเฮ้ย
ขอไทย
รู้เลยนะคะ
ภาษาจีนแบบเหนือไหม
ภาษาจีนเหนือเหรอ
เหนือ
ไม่มีนะ
น่าจะมีจีนกลางจีน
น่าจะเป็นภาษา น่าจะเป็นภาษา
9829个，现在是9829个，
9829 9829ค่ะตอนนี้
เฮ้ยอีกนิดเดียว
9829ก้อนอีก
对还差100 个เหลืออีก
อีกพันกว่าก้อน
9,000 ก้อน
200 ก้อน
อีก 200 ก้อน
อีก 200 ก้อน
9829，
อีกพันกว่าก้อนคืออะไร
ได้มือแล้ว
อีก 200
9829
200 ก้อน
จะทำสถิติ
มัน 9,000
อ๋อเอาลืม
ตั้งแต่ในห้อง
แล้วไง
ใช่ไหมเออ
ไลฟ์แล้ว
หมื่นหมื่น
ทีมงานขอมือถือผมด้วยครับ
บิวให้หน่อย
ซื้อเอง
ฝากพี่ซีบิว
ขอพี่ซีอยากดู
ต้องกดอีกแล้วปะ
海海自己下单，
ต้องกดอีกคนละ ฝากพี่ซีซื้อเอง
还要自己下单
พี่บอกจะซื้อเอง
海海要自己下单，
现在
เหลือเท่าไหร่นะให้พี่ซีซื้อ
还差100 多个就到1 万
พี่ซีจะกดเหรอ
马上了，马上快
了，
เหลือไว้ให้พี่ซีซื้อด้วย
到了。
我
ว้า
马上快到了
ทำลายสถิติกันอีกแล้วนะคะสน
ให้พี่ซีซื้อ ซื้อแล้วก็เอาให้หนูนิว
เออ
ทุกทุกครั้งเราจะมาเพื่อทำลายสถิติกันนะคะสุดยอดมากๆทั้งสนๆฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งจีนเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้
เต็มหรือยังอ่ะ อ่ะกดอีกก้อนหนึ่ง
สุดยอดปังๆมากๆ100ก้อนตอนนี้นะคะพี่ซีเอาไปแล้ว100ก้อน
พี่ซีสั่งไปแล้วเหรอ
ยัง
เนี่ยอันนั้นนะคือกดสั่งอยู่
เอาสั่งอยู่ก็
กดสั่งอยู่สั่งอยู่ กดสั่งอยู่ใช่ไหม
支持我们和ปอยนะครับ
谢谢大家
เรากดไปแล้วกดอีกแล้ว
的支持
แต่
谢谢大家ขอบคุณที่
ครบแล้วยัง
สนับสนุนและซื้อปอยใช่ไหม
ครบแล้วโอเคครบแล้ว
ทุกคนถ้าไม่ครบก็จะนั่งอยู่อย่างนี้แหละฮะ
已经到一万
ขอบคุณ
เงิน cancel เลยนะ
โอเคขอบคุณทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเตรียมพบกับภาพ LED ในย่านกรุงเทพแบบเซอร์ไพรส์ที่
อโศก
เราจะไม่บอกว่าเป็นภาพอะไรเดี๋ยวเรามารอชมพร้อมกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจบไลฟ์จริงๆจะลุกไป brief
หรือว่าเขาไปทุกย่านเลย
ลุก
เรียกกราฟิกเข้ามาเลยนะฮะน้องช่วยบีบ
โอเคเดี๋ยวเรา
อะไรนะ
ให้พี่สินคน brief เลย
เล่นครับ
คนบีบ
โอเคนะคะทุกคน
กราฟิกขอแต่งงาน
ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์ในวันนี้นะคะทำลายสถิติทางยอดวิวนะคะ 6 ล้านวิวนะคะทางเวยป๋อนะคะ แล้วก็ยอดซื้อกว่า 10,000 ก้อนนะคะ ภายในช่วงเวลาการไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ
6,800,000แล้ว
6,800,000แล้ว
จะ7 ล้านแล้วอะ
สุดปังมาก
จะ7 ล้าน
อย่าเพิ่งปิดไลฟ์
เฮ้ยเอาให้ถึง7 ล้านเอาให้ถึง7 ล้าน
7 ล้านปิดไลฟ์
เดี๋ยว
เอาให้ถึง7 ล้านได้ไหม
สักพักนึงแล้วเดี๋ยวเราให้พี่ซีกับหนูนิวเนี่ยไปพักผ่อนกันดีกว่านะคะ ไปพักผ่อนกันนะคะ
เอาให้ถึง7 ล้าน
แล้วก็คืนนี้นะคะ ถ้าอาบน้ำเนี่ยใครๆที่แอบซื้อบอลแล้วก็สามารถ